ซ้ำโอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเจ็ด จุดเอ้ยไม่ใช่ Minecraft เอาชีวิตรอด อ่า Jurassic World นะครับ ก็เมื่อกี้หลอนๆไปหน่อยทำแต่ หนึ่งจุดสิบเจ็ด แล้วก็ อันนี้เราอยู่ใน Minecraft Jurassic นะ ก็คืออันนี้เป็นแมปใหม่นะครับ ไม่ใช่อันเดิมนะ ถ้าทุกคนสังเกตก็คือพวกสัตว์มันจะไม่บักนะ มันจะไม่เป็นแบบสามมิติอะ อันนี้ก็คือมันเกิดมาจากการที่แมปนู้นนะที่ผมใช้เป็นตัวอย่างอ่ะมันมีแหลกเกินไป ทีนี้มันก็เลยมีข้อเสียว่า แบบเนี้ยไดโนเสาร์จะไม่เกิดนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือมันจะมีสิ่งปลูกสร้างเกิดนะครับเหมือนกัน แต่ว่า มันจะมีหลายสิ่งปลูกสร้างมากกว่านะครับ แต่ว่า ก็ข้อเสียเยอะกว่านิดนึงนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นไดโนเสาร์แบบตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ อาจจะแต่เห็นชื่อเป็น Minecraft อียิปต์อะไรเงี้ย ก็คือมันไม่มีไดโนเสาร์เกิดอะก็เข้าใจด้วยนะครับ แล้วก็มันมีสอง mod นะ อันนี้คือมันจะมีไดโนเสาร์สอง mod เลยนะครับ ให้เราได้เล่นเนาะ นี่มันจะมี mod นี้ อันนี้คือ mod ของ เวอร์ชั่นเก่านะครับ นี่คืออีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็ จะมีเป็นเอ่อนี่ อันนี้เป็นเวอร์ชันคลาสสิกนะ อันนี้เวอร์ชันคลาสสิกนะถ้าจะไม่ผิด แล้วก็จะมีอีก mod นึง หรือหมดแล้ววะอ่าน่าจะหมดแล้ว แล้วก็มี mod ปืนด้วยนะครับ นี่แล้วก็เกิมปุ๊บเราจะเจอสิ่งปลูกสร้างเลย อันนี้ไม่น่าจะเป็น mod เอ่อปืนนะ ไม่แน่ใจ ก็ใช่ mod ปืน แอบมันเป็น mod ปืนนะครับ นี่ไหมเนี่ย นี่เราสามารถ craft ของมาใส่ได้เนาะ ก็ลองกดปุ่ม เออไม่ไม่ไม่ อันนี้คือเราสามารถเซตได้นะครับ อันนี้ข้อเสียมันคือมันจะภาพไม่เดี๋ยวนะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เอ่อ skin มันไม่โผล่อะโอเคไม่เป็นไร ไม่เนาะใช้ skin สตีฟไปก่อน แล้วครับครับมาทำไมสองอัน โอเค หาอาวุธป้องกันตัวแป๊บ เดี๋ยวเราเข้าไปปล้นนะ ซอมบี้มันจะน่ารำคาญหน่อยนะครับ mod นี้ นี่เป็น modpack นะครับ ใครอยากเล่นก็ไปเปิดดูได้นะมีอยู่ เนาะแล้วก็ ดูตัวภาพเกมด้วยนะครับคำแนะนำ เพราะว่ามันแหลกมาก ถ้าใครอยากเห็นเดี๋ยวผมอาจจะไปอัดตรงอันนู้นให้ดูช่วงหนึ่งนะคือมันแหลกสุดๆไปเลยเว้ย ถ้าเปิดแบบฟูลอ่ะเพราะว่าไดโนเสาร์มีแบบ มันมีคมชัดด้วยนะไดโนเสาร์อ่ะมันมีเวอร์ชัน สอง ดี ด้วยนะมันมีเวอร์ชันสามมิติด้วยนะ เป็น mod ที่ดีมากนะแต่ว่ามัน กระตุกไปหน่อยก็มีปัญหานี้แหละมันกระตุกนะครับ มันกระตุกจากตัวมันจะมี mod ที่ทำให้พื้นเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ต้นไม้ด้วยมันกระตุกจากต้นไม้กระตุกจากเอ่อ พวกการวิ่งการอะไรนะครับไดโนเสาร์ไม่ค่อยมีส่วนเกี่ยวเท่าไหร่ เนาะ อ่ะมา หน้าตามันน่ารักมากเลยอะ มี spawner วะ ไม่ใช่ใช่ไหมอยู่ข้างบนแน่ๆเลย เอ้าทำไมกดขึ้นไม่ได้ไม่น่าใช่ละ คุณหาแบบ นี่ปะ ไม่ใช่ เอ้า เราเราเราเกิดจากไหน What the hell อ่านี่เก็บเลยครับน่าจะมีประโยชน์ในอนาคตอ่าได้เหล็กมาแล้ว แล้วก็ Obsidian อิน อันนี้คืออะไร เอ่อขุดมาก่อนนั่น เอาที่นี่เป็นบ้านเลยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราใช้ที่นี่เป็นบ้านเลยแล้วกันนะครับช่วงต้นเกม ได้หมวกมาด้วย ทำไมหมวกเป็นสีเขียวอ่ะ เออช่างมันเถอะปะ ไม่มีไดโนเสาร์เกิดนะ ตอนนี้ ไม่รู้มดมันจะซ้อนกันไหมนะครับ ถ้าซ้อนกันอาจจะมีปัญหาเนาะ เนี่ยหมดนี่ไงอันนี้เป็นอ่าฟอสซิลอันนี้ copper เราสามารถค้าปืนได้นะโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ อุ้ยอุ้ยปืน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  มันใช้ปืนได้เชี่ย อ๋อ โคตรเจ็บเลย โอ้ยังเจ็บอ่ะเมื่อกี้เนี่ย ตายตายกันอุ้ยอุ้ยจะแตกจะแตกแตกแตกโอ้ย อ๋อ เหมือนอันตรายแล้ว เอ่อทำไมตัวเราวิ่งไวแปลกๆ เอ่อคิดว่าคงต้องขับโล่แล้วล่ะ โอเคมา แต่เลือดละโลไปละเดี๋ยวขุดถ่านกันแล้วกัน มันมีสองมอดพร้อมกันซ้อนกันอ่ะไม่รู้ว่ามอดไหนเป็นมอดไหนเลยทีนี้ อุ๊ย เออ กางโล่ไม่ทันโอ้ไม่เป็นไร นี่อันนี้ข้อดีหน่อย อันนี้มันจะบอกจุดตายเลย ถ้าเราเดินมาเก็บของก็คือมันจะไม่ขึ้นละ โอ้โหกระตุกมากเลย ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่เลย ต่างกันลิบลับเลยกับอันนู้น อันนู้นคือกระตุกมากเลยแล้วมีไดโนเสาร์เกิดแล้วแบบน่ารำคาญจัดเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มมัน อันนี้น่าจะเป็น นี่ไงตัวนี้เป็นฟอสซิลนะครับ เราขุดเจอฟอสซิลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่น่าไว้ใจนะ มันอันตรายนะครับหมดนี้มันมีหลายอย่างอ่ะหลายอย่างอันตรายมาก มอดนี้มันอันตรายสุดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทอดมา โอ้โห อันตรายกว่าที่คิดนะ เดี๋ยวอาจจะต้องกดปิดแมปนะ อ๋อไม่ไม่กดปิดอ๋อ โอเค ปิดไปละ มันต่างกับมอดนู้นนี่แล้วไหมอะมอดนู้นคือปุ่มมันเลยเยอะมากอะ นี่ฟอสซิลเต็มเลย โอ้เดวีเนาะโอ้โห ไปไปข้างบนกันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อมาร์ค กดเอ่อดีมูฟไป โอเคไป อันนี้ฟอสซิลนะอย่าเพิ่งขุดนะมันจะมีบางอันที่ต้องใช้ที่ขุดเหล็กเอานะ คือพอมันมีสอง mod ซ้อนกันเนี่ยเราอาจจะไม่รู้เลยว่า mod เนี่ยต้องใช้อันนี้ขุดนะ mod เนี่ยต้องใช้นี้ขุดนะ อ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน ใช่มันเป็นอะไรที่แย่นะ เดี๋ยวพยายามต้นเกมก่อนแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยว เอาเตาเผาไปวางกันเดี๋ยวเราเผาเหล็กกันดีกว่า ขุดออกไปทำไมวะ ให้เอากลับมาวาง เอ่อแล้วก็เดี๋ยว search ดูนี่ซิทำอะไรได้ M E C เดี๋ยวเดี๋ยวภาษาไทย M E C เอา เอาข้ามอะไรไม่ได้ What แล้วให้มาทำไม What the hell งั้นดูนี้แล้วกันนะ H E A เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว H E A เอ่อ ทำไมได้ เอามาใส่ได้อะ ก็ไม่นี่ เอ๊ะ ทำให้แพ็กได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีไหม backpack เอ่อไม่มีอะ โอ้โหเสียดายไม่มี backpack เดี๋ยวเราต้องไปตามผจญภัยนิดหน่อยนะ ข้อดีคือเราเกิดตรงแถวทะเลทรายนะครับถ้าเราเกิดตรงอื่นที่ไม่ใช่ทะเลทรายเนี่ย เราจะทำไดโนเสาร์ได้แค่หมดเดียวนะเพราะว่า มันจะมีปัญหาว่ามันต้องใช้กระบองเพชรในการคราฟนะครับเอ้ย เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ อ๋อหมวก What the เดี๋ยว <laughs> มันมีด้วยเหรอ ไม่จำไม่เห็นได้ว่ามีหมวกที่ด้วย พอเป็นม็อกแพดแล้วแบบหลายๆอย่างมันแปลกตา บองเพชรมา ไม่ครับอีฟ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยปลาหมึกหัว creeper นี่ไงใช่ไหม ไม่มี เอาก็ได้มาแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี้ย ว่าแต่เฮลมันหายไปไหนอะช่างมันเถอะไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวเอาเหล็กมาปะ เอ่อมันจะมีแกะอยู่เปล่าวะ ถ้าไม่มีอาจจะซวยหน่อย ปลาหมึกกินได้ปะเนี่ยกินได้โอเค มืดแล้วแฮะไปบ้านก่อนเร็ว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  ตรงนั้นมีแกะปะ โอ้ ชีพหายแล้ว ปัญหามันจะเกิดเพราะว่าซอมบี้นะทุกคน เออเดี๋ยวนะ ไม่มีอัว เอาเวละตัวเอนชานทำยากครับนี้ เข้าบ้านเข้าบ้าน เอาตู รำคาญเสียง โอเคเราได้เตียงละ
One hour later.
อ้าว โอ้ที่เดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยแบบกับเมื่อกี้เลย ไม่ใช่แบบนี้ที่อยากเจอมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อืมแย่เจอสิ่งปลูกสร้างแบบเดียวกัน โอ้เหมือนจะได้ชุดมา โอ้ย อันนี้อุ้ยเฉียละ อุ้ย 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 โอ้โห แรงจังอ่ะ มันยิงทะลุโล่ได้ด้วยอ่ะ โคตรแรง
Two hours later.
น่าจะเป็นจุด spawner ของอ่าซอมบี้นะ อุ้ยแล้วมันเกิดใหม่แล้วอ่ะ ต้อง รีบเก็บของกัน โอ้โห ชุดได้ชุดมาด้วย แล้วก็ดาบมา โอเคยังดีที่มันมีเลือกบอก เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงพอมันตายหมดนะซอมบี้มันก็จะกลายเป็นว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันจะหายไปครับตรงนี้น่าจะเป็น spawner มั้ง เอ่อ เก็บมาแค่นี้พอแล้วก็เหล็กแล้วก็ obsidian ตรงนั้นไม่จำเป็นแล้วเนาะ เอ่อที่เราจำไปอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นอันนี้ ตรงนั้นก็เดี๋ยวเราปล่อยไว้นี่แหละ ไปสำรวจต่อ อุ้ย มัน drop ของเต็มเลยอ่ะ
One hour later.
เชี่ย จะบอกนะกูบุกค่ายทหาร ทำทำจริง อุ้ยอุ้ยเชี่ย อุ้ยอุ้ย เออ
Two hours later.
ไม่กี่ดอกคือแตกอะ โอ้โหโล่ไม่ได้ใช้อ่ะ เฮียฮอแน่ๆเลย เมื่อกี้น่าจะโดนฮอยิงนะ ไปไกลนะไปไกลนะ โอ้อันตราย โอเคป่ะ โคตรอันตราย เชี่ยเมื่อกี้ยิงสองทีแตกอ่ะโอ้โหอย่างเถื่อนเลย เดี๋ยวนะมันดับของป่ะโอเค ขออาหารหน่อย โอ้โหโคตรแรงอ่ะ คือ damage มันเถื่อนมากเลยทุกคน ดู damage มันยิงดี ต้นอะไร ต้นไม้อ่ะ ปลูกก่อนแล้วกัน โอ้โหสภาพเกือบแตก ไม่ไม่เกือบแตกอะแตกเลย จะพยายามเอาชีวิตรอดกันแล้วนะ โอ้ย ตั้งแต่ชุดเกราะมันไม่ได้ โอ้ของกาก กากจริงอะไรจริง ของมัน เดี๋ยวทวนไล่เอา obsidian ทำอะไรได้มา เอ้า อ้าว อ๋อคือมัน มันไม่ใช่ว่ามันจะทำอะไรได้คือมันต้องไปแปลงก่อน โอ้โหยุ่งยากว่ะ เอาถังน้ำมา แล้วก็ที่ขุดมา หนีขึ้นไปนอนข้างบนแม่ง โอ้โห โอเคนอนได้ละ damage เถื่อนจัดจัด เดี๋ยวเราต้องรอให้มันตายนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันตายนะมันจะ drop ของดี แต่ก่อนอื่นก็ มีเรื่องนี้ผมกลัว คือผมกลัวว่าอาหารมันจะทำอาหารตามปกติไม่ได้ เก็บของแป๊บ เป็นดอกหนังสวย โอเค เดี๋ยวเราไปเอาน้ำกัน ต้องทำฟาร์มเมื่อไหร่เดี๋ยวว่า โอเคได้อะไรมาบ้างวะ ได้เหล็กมาเยอะเลยอะที่แน่ๆเอ่อหินมา อ่าใช่ไม้หมด วิ่งไวมากเลยรู้สึก โอ้โหแต่ว่า monster มันเถื่อนมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ อ๋อหมู ตัวอะไรสิโอ้โหตกใจหมด นึกว่าไดโนเสาร์มันเกิดโอ้โห คือเราจะมี mod ที่เป็นปัญหาเลยนะ มันจะมี mod ที่เป็นปัญหากับตัวชีวิตการใช้ชีวิตมากๆด้วย mod หนึ่ง มันคือ mod อาหารน่ะ พวกพืชที่ผมทบอะทบแล้วมันกินได้ทุกคนอันนั้นคือเป็นตัวปัญหานะ เพราะว่า เราไม่สามารถคราฟ ขนมปังได้ เอ่อ B R A เอ่อขนมปังขนมปังไหน เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเราไม่ใช้นี่ดีกว่าเราเลื่อนหาเอา อ่ะเนี่ยเราคราฟปกติใช่ไหม ดูดิ ดูกันครับทานฟักทองที่ครับง่ายๆไปหมดแล้วจะกินอะไรเป็นอาหารแล้วทีนี้ เนี่ยดูดิมันหมดเต็มเลย เนี่ยจะคาบอาหารทีนึงอ่ะโอ้โห เอางี้ดีกว่า มีอะไรครับง่ายบ้าง อ่ะอันนี้ครับง่ายนะโอ้ แต่ละอย่าง โอ้ มีปลาหมึกอะกินง่ายสุดละ เนาะ ปลาหมึกแหละ อย่างอื่นมันอนาถอะ จะทำกินมันเหนื่อยอะ ปลูกข้าวแล้วเนาะ ปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ เคมาเคมา เอาตามนั้นปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ เดี๋ยวนะมันเผาได้เปล่า อ่านั่นน่ะสิมันเผาได้ไหม มันเผาได้หรือเปล่าเหอะ โอเคมา ตัดไม้มาแล้ว โอเคมาคงต้องทำฟาร์มก่อนนะ <coughs> มันเป็นช่วงต้นๆนะเนาะ ปลูกได้ไหม ไม่ได้เนาะ นี้แล้วล่ะ อย่าให้ปลูกได้เลย เหนื่อย เกมอ่ะเราก็ปลูกพวกนี้ด้วย พยายามเพาะพันธุ์อาหารให้กินได้มากที่สุด โอเค เดี๋ยวเราต้องพยายาม อ่า ทำประตูเนเธอร์นะ ถามว่าทำทำไม มันใช้คอร์สอะ สร้างไดโนเสาร์อะ โอเค โอ้ เวละ อ่า นี่น่าจะเป็นอีก mod นึงเนาะ คือพอมันมี mod ซ้อน mod อะมันดูยากมากเลยว่าซอสซิลเป็นของอันไหนอะ อันนี้ทำอะไรได้ M A M A L เอ้ย M R M R L M B นี่หว่า โอ้ครับหิน โอ้ เกะกะ เกะกะมากๆด้วย โอ้ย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 แล้วเตียงมาทำไมวะเนี่ย อันตรายว่ะ ในเหมืองก็ใช่ว่าเราจะทำฟาร์มได้ง่ายๆนะ มันอันตรายมากๆนะเหมืองอะ ถ้ามันไม่มีซอมบี้ยิงคนได้ก็น่าจะปลอดภัยอะ โอ้ชิต โอเค อ่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปเนี่ยขอจบไปแค่นี้ก่อนนะกันนะ เพราะว่า อ่า มันยี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะผม บ๊ายบาย